นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในปฏิจจสมุปบาท เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะ เพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ทรงจำแนกในส่วนของนามรูป เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ นี้เรียกว่านาม ในส่วนของนามส่วนนี้ รวมทั้งสังขารสามในส่วนวจีสังขารจิตตสังขาร เราจะขมวดไว้ว่าเป็นวิญญาณ นั่นก็คือวิญญาณคือเวทนา วิญญาณคือสัญญา วิญญาณคือเจตนา วิญญาณคือผัสสะ วิญญาณคือมนสิการ วิญญาณคือวจีสังขาร วิญญาณคือจิตตสังขาร เหตุที่กล่าวว่านามคือวิญญาณ วิญญาณคือนาม เพราะว่า วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆ ไฟอาศัยเชื้อใดๆติดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยเชื้อนั้นๆ เมื่อเป็นดังนี้ เราจะตามรู้ตามเห็น ที่ทรงร้อยเรียงลำดับไว้ แต่ในชั้นนี้จะยกเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเอาไว้ก่อน จะจำแนกเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ให้เราได้พิจารณา ในบทเหตุปัจจัยสามประการ มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน มารดามีฤดู ทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏ อัฏฐะตรงนี้มีว่า เมื่อมารดาบิดาปฏิสนธิ ความเป็นมหาภูตะ อันประกอบด้วยดินน้ำไฟลมก็ปรากฏ ปรากฏในครรภ์แห่งมารดา ขณะเดียวกันนั่นเองวิญญาณหรือทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏ ณ สภาวะตรงนี้นามคือวิญญาณ รูปคือมหาภูตะ เป็นธรรมสองประการ ประการหนึ่งคือรูป ประการสองคือวิญญาณ สองประการเป็นรูปกับนาม เป็นนามกับรูป สองประการนี้ต่างอิงอาศัย เป็นสัมผัสกันและกัน อิงอาศัยเป็นสัมผัสแก่กันและกัน ไม่มีส่วนใดแยกจากกัน ดังที่ทรงตรัสไว้กับท่านพระอานนท์ การบัญญัติสัมผัสจะต้องประกอบด้วยรูปกับนาม นามกับรูป ถ้าไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีนามไม่มีรูป การจะเรียกสัมผัสหรือกระทบนั้นก็เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือนามรูปรูปนาม เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ก็คือช่วงขณะมารดาบิดาปฏิสนธินั่นเอง ในปฏิจจสมุปบาท เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ทรงจำแนกว่าก็สลายตนะเป็นไฉน อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี้เรียกว่าสลายตนะ จะเห็นว่าเป็นการจำแนกเฉพาะอายตนะภายใน ไม่มีอายตนะภายนอกด้วย ขณะเดียวกันในธรรมหกหมวดทรงจำแนกว่า อายตนะคืออายตนะภายในประกอบด้วย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และอายตนะภายนอกประกอบด้วย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ แปลว่าเมื่อพูดถึงสลายตนะหรืออายตนะ ผู้เป็นบัณฑิตก็เข้าใจว่าประกอบด้วยอายตนะภายในกับภายนอก เป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย ทรงจำแนกกับท่านพระอานนท์ว่า เพราะนามรูปเป็นปัจจัยดังนี้แลจึงเกิดวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา ขณะที่ปฏิจจสมุปบาททรงใช้คำว่า เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สองบทนี้ต่างกันในบทว่า นามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ กับบทว่านามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ นั่นก็คือมีสลายตนะเพิ่มเข้ามา ที่เป็นดังนี้กล่าวคือตรัสกับท่านพระอานนท์ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ แต่ปฏิจจสมุปบาทใช้คำว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะเพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ อัฏฐะตรงนี้ทรงตรัสไว้เพื่อบัณฑิตเข้าใจ แปลว่าขณะที่ทรงตรัสนั้น ตรัสในช่วงใด กล่าวคือ ถ้าตรัสในช่วงตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ เป็นธรรมสองประการเป็นสัมผัสก็เรียกว่านามรูปรูปนาม เพราะช่วงนี้อายตนะยังไม่ปรากฏ ขณะเดียวกันเมื่อคลอดแล้ว ความได้แห่งอายตนะ อายตนะก็มี ความเป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย แม้จะใช้คำว่า นามรูปรูปนาม แต่ก็หมายถึง ความเป็นทวยะเป็นส่วนสอง อายตนะภายในกับภายนอกบังเกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นบทว่า นามรูปเป็นผัสสะบัณฑิตก็เข้าใจได้ เข้าใจได้ว่าความเป็นผัสสะบังเกิดขึ้นได้ก็ด้วยสัมผัสมีมาก่อน รูปนามนามรูปเป็นธรรมสองประการธรรมสองประการเป็นสัมผัส ความเป็นสัมผัสมีมาก่อน เมื่อมีสัมผัสความเป็นนามรูปรูปนามเป็นสฬายตนะ เป็นทวยะเป็นส่วนสองวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ แปลว่าเมื่อพูดถึงนามรูป อยู่ที่ว่าบริบทณขณะนั้น ทรงตรัสในช่วงใด กล่าวคือตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ยังไม่คลอด ก็เป็นนามรูปเป็นธรรมสองประการ ขณะเดียวกันหากคลอดมาแล้ว ได้มาซึ่งอายตนะ เป็นสฬายตนะ เป็นทวยะเป็นส่วนสอง นั่นเท่ากับว่าเมื่อพูดถึงสฬายตนะจึงเท่ากับว่า เป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย ความประชุมพร้อมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะเพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ อีกนัยยะหนึ่งความเป็นผัสสะจะมีได้ ก็ด้วยสัมผัสสฬายตนะ เป็นทวยะเป็นส่วนสองเพื่อวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ สฬายตนะประกอบด้วยอายตนะภายในกับภายนอก เป็นทวยะเป็นส่วนสองวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ แต่ผัสสะสฬายตนะจะบังเกิดขึ้นมาได้ ก็ด้วยธรรมสองประการอันได้แก่นามกับรูปรูปกับนาม เมื่อกล่าวถึงรูปนามนามรูปอยู่ที่ว่าณขณะนั้นกล่าวในบริบทใด ผู้เป็นบัณฑิตย่อมสามารถจำแนกแจกแจง ทั้งนามรูปทั้งสัมผัสธรรมสองประการ ทั้งสฬายตนะธรรมสามประการ และผัสสะ เมื่อกล่าวถึงรูปนามนามรูปอยู่ที่ว่า ณ ขณะนั้นกล่าวในบริบทใด ผู้เป็นบัณฑิตย่อมสามารถจำแนกแจกแจง ทั้งนามรูปทั้งสัมผัสธรรมสองประการ ทั้งสฬายตนะธรรมสามประการ และผัสสะ สาธุ